ตอบครับอะไรหรือว่าตอบพี่
ก็ได้เลยค่ะตอบมาเลยค่ะแบบเยอะมา
ได้ครับคือผม อย่างแรกเลยผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้ร่วมเป็นหนึ่งในโครงการนี้คือปกติผมก็จะมีโอกาสผมเป็นคนชอบไปหาอะไรแบบทำแบบช่วยเหลือสังคมบ้างอะไรบ้างนะหรือมีโอกาสทำทานทำทุกอย่างหรือทำบุญทำที่ต่างๆหรือเป็นการให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมว่าโครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีนะที่จะเป็นการให้คืนกำไรให้กับสังคมบ้างนะครับในสิ่งที่ผมคิดแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเพราะผมได้เห็นผลงานของ <laughs> เรียกว่าอาจารย์นะที่วาดมานะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าคือผมเสพ ART ไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ผมชอบดูแล้วรู้สึกว่าบางภาพรู้สึกสบายตาบางภาพรู้สึกว่ามีความสุขแต่ว่าถามให้ดูลึกๆก็ดูไม่เป็นหรอกครับแต่ว่าผมเห็นงานของอาจารย์แล้วผมรู้สึกว่า มันแปลกตามสำหรับตัวผมนะมันแปลกตาสำหรับผมแล้วมันดูแล้วมันได้ความรู้สึกที่ดีแล้วเมื่อกี้ผมก็ถามพี่เขานะว่าอยากให้ออกมาเป็นลักษณะแบบไหนก็เป็นอารมณ์เหมือนเป็นกระดาษนะฮะ กระดาษยับๆแผ่นหนึ่งแล้วก็เป็นผมยืนอยู่ตรงกลางนะครับจริงๆก็อยากเป็นคนประมูลบ้างนะแต่ว่าไม่เป็นไรให้เป็นแฟนให้เขาประมูลดีกว่าแล้ววันนี้
ค่ะ
อาจารย์เขามอบดีให้นะครับรู้สึกดีมากๆเพราะว่า ขอบคุณมากยินดีมากๆครับแล้วภาพนี้สวยมากแล้วก็ เป็นภาพที่กำลังหุ่นดีมีซิกแพคเลยนะซึ่งตอนนี้เป็นพุงๆไปแล้ว <laughs> ก็ดีครับขอบคุณมากๆ ถึงโครงการดีๆแบบนี้แล้วนะครับก็ เรามาร่วมกันประมูลนะครับรูปภาพสวยๆนะฮะจาก13ดาราร่วมกับ13ศิลปินนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่จะนำเงินที่ได้จากการประมูลนะครับไปมอบให้กับมูลนิธิของสมเด็จพระเทพนะครับ และคุณก็ยังได้รูปภาพสวยๆจากเหล่าดาราที่คุณชื่นชอบแล้วก็จากศิลปินที่คุณรักนะครับฝากไว้ด้วยโครงการดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะผมก็อยากจะเป็นหนึ่งในคนที่ประมูลเช่นกันนะครับ